เอามา สำหรับท่านผู้ชมด้วย อ่ะ อืม นะครับขออภัย แป๊บนึงนะครับ นะครับก็ รอช่วง นะครับ ก็ขออภัยสำหรับคลิปนี้ นะครับ แล้วลองมาสตรีมสดดูนะ อืม ไป